คอมบังวะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลครับเมื่อกี้ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าวันนี้เราคุยเรื่องญี่ปุ่นกันคุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมหลับตาแล้วคิดว่า คิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงอะไรแน่นอนฮะการ์ตูนโดเรมอนรถเก๋งโตโยต้าอาหารซูชิปลาดิบแล้วอีกหนึ่งสิ่งก็คือเทพกีฬา อย่างเขาคนนี้คุณผู้ชมครับมันยากมากนะฮะที่คุณจะเป็นคนเอเชียแล้วไปเล่นในยุโรปและให้คนยุโรปสู่ฮก คุณต้องโคตรละเก่งนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ล่าสุดนั้นเป็นข่าวใหญ่นะฮะเมื่อจิ้งจอกสยามสอยสุดยอดประดิษฐ์ร่วมทัพ นักเตะคนนี้ซึ่งเข้ามาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยจะเด็ดแค่ไหน จัดไป สมัยก่อนนักเตะญี่ปุ่นที่ดังประมาณเดวิดเบคแฮมนะครับในอดีตก็มีฮิเดโตชินากาตะมายุคปัจจุบันดารานักแสดงสาวที่เซ็กซี่ที่สุดของญี่ปุ่นอย่างโรล่าก็บอกผมว่าไอดอลนักเตะซูชิในปัจจุบันก็คือ
本田選手と内田選手と。
ฮอนดานี่เป็นกองกลางของเอซีมิลานในอิตาลีนะครับเก่งไม่เก่งทีมก็ให้ใส่เบอร์ 10ละครับส่วนอูชิดะนี่ก็เป็นกองหลังที่เล่นบอลอาชีพที่เยอรมันมาแล้ว5ปีและติดทีมชาติเกือบ100นัดแต่มาวันนี้มีอีกคนหนึ่งครับก็คือชินจิโอคาซากิกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นวัย 29 3 ปีที่แล้วนะครับเขาแจ้งเกิดในลีกสูงสุดของเยอรมันครับแล้วก็ทำให้ชาวเยอรมันชาบูบูชาจากช็อตเด็ดตีลังกาลูกนี้ครับโอ้โห และช็อตเด็ดนี้ก็ได้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมของเยอรมันด้วยโอคาซากินะครับเป็นนักบอลญี่ปุ่นที่ยิงประตูมากที่สุดในลีกสูงสุดของเยอรมัน 28 ประตูในนามทีมชาติเขาก็ผลงานร้อนอย่างกับไฟเออร์ครับจัดไปแล้ว 43 ลูกเป็นดาวยิงสูงสุดของญี่ปุ่นแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับเป็นการยิงประตูชัยให้ญี่ปุ่นชนะอาร์เจนตินา 1-0 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 89 ปีของทีมชาติเมื่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เห็นโปรไฟล์ก็ล่าสุดครับคว้าตัวโอคาซากิมาจากไมนซ์ในลีกเยอรมันด้วยค่าตัวเกือบ 365 ล้านบาท ฤดูกาลหน้ามันแน่ครับเพราะว่า 2 ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยจิ้งจอกสยามทุ่มเงินเป็นประวัติศาสตร์ถึง 3 ครั้งซื้อกองหน้าทั้งนั้นนะฮะฤดูกาลหน้ายิงมันแน่และพรุ่งนี้ 16:50 น.มันต่อแน่